จิน พี่เนท
ยุ้ย เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันใช่ปะ งั้นแฟนแก ฉันขอนะ ไปเถอะค่ะพี่เน็ต
ฮัลโหลแก พอดีฉันกำลังหางานอยู่อ่ะ แกพอจะแนะนำงานให้ฉันบ้างได้ไหม
ยุ้ยจินเขาเพื่อนรักเธอไม่ใช่เหรอ เขาเป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยนะ แกลองไปหาจินมันดูสิ เผื่อมันจะรับแกเข้าทำงานด้วย
เออ ขอโทษนะคะ คุณจินอยู่ไหมคะ
อ๋อ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปแจ้งคุณจินให้ค่ะ เชิญนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ เออเดี๋ยวก่อนค่ะ เออที่นี่ยังรับสมัครพนักงานอยู่ไหมคะ
รับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เข้ามา
คุณจินคะ มีคนมาหาค่ะ เหมือนว่าจะมาสมัครงานนะคะ
ใครอ่ะ
เขาชื่อยุ้ยค่ะ
บอกเขาไปว่าฉันไม่อยู่
ค่ะ ขอโทษนะคะ ตอนนี้คุณจินไม่อยู่ค่ะ
ค่ะ โอ้โห แก โทษทีนะ ฉันมีตังค์แค่เนี้ย ก็เลยได้แค่เยลลี่อ่ะ
โอ้ยแกไม่เป็นไรหรอก นี่ แกอย่าไปบอกใครนะ ว่าฉันแอบขโมยผลไม้ข้างบ้านอะ แก ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอะ ฉันได้เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆ ฉันชวนแกไปทำงานด้วยดีปะ
ดีดี แกห้ามทิ้งฉันนะ
อืม เราจะไม่มีวันทิ้งกัน
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ขอโทษค่ะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออฉันไม่เป็นไรค่ะ
นี่คุณเรียนจบดีไซเนอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พอดีเลย ถ้าตอนนี้คุณไม่มีงานทำบริษัทผมรับสมัครดีไซเนอร์อยู่นะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ ว่าไงดีไซเนอร์อันดับหนึ่งของประเทศ ผมยินดีกับคุณด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะ นี่รางวัลสำหรับคนเก่งครับ
ไปแอบซื้อมาตอนไหนเนี่ย ขอบคุณนะคะ
เออจริงสิ อีกหน่อยเราก็แต่งงานกันแล้วนะยุ้ย ทำไมคุณไม่พาผมไปเจอเพื่อนๆคุณบ้างล่ะ
เพื่อนฉันเหรอ ฉันไม่มีเพื่อนหรอกค่ะ
นี่มันอะไรเนี่ย
คุณจินคะ ทำไมคุณจินไม่ลองขอความช่วยเหลือจากคุณยุ้ยล่ะคะ อย่างน้อยคุณจินกับคุณยุ้ยก็เคย
ไม่ต้องพูดชื่อนี้ได้ปะ แกมาที่นี่ทำไม
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย คนระดับคุณจิน มีวันจนมุมกับเขาด้วยเหรอ เอางี้ไหม ขอร้องฉันสิ บางทีฉันอาจจะใจอ่อนช่วยเธอก็ได้นะ
ไม่มีทาง
คิดให้ดีนะ
ก้อย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
นี่แกไม่รู้เหรอว่าเมื่อก่อนอะ คุณจินเขาเคยไปแย่งแฟนคุณยุ้ยมาก่อน ตอนนี้บริษัทคุณจินดิ่งลง คุณยุ้ยเขาก็เลยมาเอาคืนละมั้ง
เพราะว่าตอนเนี้ย มีแค่ฉันเท่านั้นแหละ ที่ช่วยเธอได้
ฉันจะเล่านิทานให้ทุกคนฟังแล้วกันนะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ฉันเคยมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง และฉันก็ชอบแฟนของเขามาก ฉันก็เลยไปขอเขา ให้เขายกแฟนของเขาให้ฉัน เธอลำบาก และก็จนมาก ฉันเลยตีตัวออกห่าง ไม่อยากคบกับเพื่อนจนๆ เพราะมันจะทำให้ฉัน ลำบากไปด้วย โลกเนี้ย ไม่มีหรอกนะคำว่าเพื่อนอะ สงสัย เขาคงคิดจริงๆแหละว่าฉันเป็นเพื่อน
แล้วอยากฟังนิทานเรื่องของฉันบ้างไหมล่ะ ครั้งหนึ่ง เมื่อนานมาแล้ว ฉันเคยมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง แล้วตอนนั้น แฟนของฉันเจ้าชู้มาก เพื่อนฉัน ก็เลยไม่อยากให้ฉันเจ็บเพราะผู้ชายคนนี้ เขาก็เลยขอให้ฉัน ยกแฟนของฉันให้เขา
แกมันคนเลว ไม่คู่ควรกับเพื่อนฉันหรอก เลิกยุ่งกับยุ้ยซะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
พอวันหนึ่ง ฉันตกที่นั่งลำบาก เขาก็ไม่ยอมให้ฉันมาเป็นลูกน้องของเขา เพราะว่าบริษัทของเขากำลังจะล้มละลาย เขาตั้งใจที่จะหลบหน้าฉันไปตลอด แต่น่าตลกดีนะ เขายังแอบส่งลูกพี่ลูกน้องมาช่วยฉัน แล้วก็ยังแนะนำงานให้อีก แถมในวันที่ฉันประสบความสำเร็จ เขาก็แอบส่งของขวัญให้ฉัน
ปอน พี่ฝากของขวัญชิ้นนี้ไปให้ยุ้ยหน่อยนะ
ครับ
พอถึงวันหนึ่งที่ฉันสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ แล้วในขณะที่เขากำลังจะล้มละลาย เขาก็ยังไม่ยอมมาเจอหน้าฉัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเพื่อนฉันคนนี้ กลัวว่าฉันจะลำบากไปด้วย นี่มันก็ผ่านมานานมากแล้วนะจิน แกยังปากแข็งเหมือนเดิมเลยนะ
ถึงฉันจะปากแข็งอะแต่ฉันก็ไม่เคยทิ้งแกไปไหนเลยนะ
ฉันขอบใจแกมากเลยนะ แล้วฉันก็คิดถึงแกมากด้วย
ฉันก็คิดถึงแกเหมือนกัน